สวัสดีทุกท่านด้วยกับผมกันเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Cube Wars นะ เกมออนไลน์บน Facebook เกมหนึ่งนะที่น่าสนใจเลยนะ ลองมาดูผมจะกังในเกมนี้ได้ดีขนาดไหน หรือว่าจะเกรียนเกมนี้ได้เยอะขนาดไหนนะ เรามาดูกันนะ ถือไอ้นี่กัน ซอมบี้มาแล้วยังไม่ทันได้ขึ้นมาเลย เอาเชี่ยยิงเพื่อน ยิงผิด ซวยกันไปตามๆกันนะเผลอยิงเพื่อนนะ ได้สิบคะแนนมายิงเพื่อน มันน่ะโคตรน่าปลื้มเลย คิววันเพื่อน เฟรน เขาตายตรงไหนอะ ไม่มีใครคิดช่วยหมดเลยเหรอ แล้วมันตายตรงไหนเนี่ยผมลืมไปแล้วเนี่ยอะ ใจเพื่อนใจเพื่อนใจเพื่อน อืม ให้มันได้อย่างนี้เซ รีบหนีไปนี่มันบนเนีกว่ย พออยู่ล่างนานคงไม่ได้อะช่วยเพื่อน หยิบ rocket launcher ให้พร้อม อืมโอ้ ลดเสียงคลิป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้เอ้ยอย่าตีกู rocket launcher พร้อม ซอมบี้ไม่มีสักตัว มึงระวังตูดด้วยกูด้วย ในซอมบี้ไม่มีสักตัวเลย เอานั่นไง เอาบาซูก้าไปแดก ไป ผีกังโดนฆ่าจนได้ แล้วพวกมึงแทนที่มันช่วยกูมองกูหน่อย แล้วมึงก็ยืนเฉยๆ แล้วปล่อยกูตายเนี่ย มันได้เลยขึ้นมาที่กูยิงไปเนี่ย กูฆ่าอ๋อขอบคุณใครวะช่วยช่วยจะกูช่วย ใจเพื่อนใจเพื่อน ให้สัตว์ตกตกตก อืม โอ้ย รู้สึกมันจะตายอีกรอบนึงนะ ถ้าเกิดพูดคำหยาบไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เอาสัตว์มาได้ไงเนี่ย กำลังตั้งคิดกำลังจะเล็งยิงฐานตรงนั้นเลย บอกหันมาอีกรอบนึงปุ๊บเต็มหน้าเลย ตรงนี้มี rocket launcher นี่น่าจะเป็นคนไทยมีคำว่า ที เอช อะมีโมไทยแลนด์ อันนี้ก็ ปืนกลนี้มันเท่ดีนะอยากได้บ้างอะ อ่ามีคนช่วยเราแล้วแล้วก็วิ่งตามเขาไปกันเฮ้ยทางขึ้นวิ่งวิ่ง อย่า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 ไม่ได้อย่าไม่ทัน โอ้ย ใจเพื่อนอืม เฮ้ยตอนตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลาว่างอยู่ที่เรารีบวิ่งขึ้นไปข้างบนนะปีนนะผู้ผิด เล็งล่างไว้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปกป้องให้มึงไว้ อ่ะกระสุนหมด สวยไงไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อ ค้างเลยอืม อ่ะตายจนได้นะ ตายเพราะมัวแต่จะไปซื้อกระสุนนะ ซื้อแล้วมันได้อะไรขึ้นมามันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแถมทำให้ตัวตายด้วย ส่วนเพื่อนพอยิงปุ๊บมันก็หนีเลย รีบวิ่งเลย เป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะ คำคมในวันนี้ก็คืออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะ คิดว่าเขาจะช่วยเหลือเราเสมอแต่เราต้องช่วยตัวเองนะครับ ไม่มีใครสามารถปกป้องเรา เราได้ดีกว่าตัวเราเองนี่แหละ แต่บางทีก็เพื่อนนะ มองจากมุมนี้เห็นทุกคนนะ ที่ไม่ยอมมาช่วยผมที่ผมนอนตายอยู่ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยไม่มีใครมาเลยสักคน เป็นเพื่อนที่ดีอะ อ่ะมีโมไทยแลนด์ก็ตายเลยตายแล้วไปเลยนะ เฮ้ยโอ้โหไม่รู้ โอ้โหวันนึงเก็บศูนย์ อ่ะ แค่ปืนพกยิงกลางๆเนี่ยตาย โอ้ยสงสัยเรานี่เราจะกังมากเกินไปนะ แล้วก็มาดูความแรงกับศูนย์ปืนที่ผมซื้อมาดีกว่า ไม่รู้สึกผมจะเกิดยังไม่เกิดใช่ไหม เวลพอน ที่ปืนที่ผมเช่ามานะไม่ปืนเนี้ยที่ผมใช้อะเนี่ย อ๋อความแรงสามสิบใช้ใช้ไปช่องแรกส่วนไอ้นี่ ช่องสุดท้าย อืมต้องอย่างนี้ อีเตอร์ไมค์ครับความจริงสามารถขุดได้นะแต่ไม่ใช่หมวดเนม ไปนึง ไม่ต้องห่วงฉันเพื่อน ยิงอะไรเพื่อนอ๋อขอบใจเพื่อนตรงนั้นมีตัวหนึ่งอะเพื่อน บอกตรงกระสุนหมด สวยไงกู อันนี้ก็มีสิบนัด ไอ้สัตว์แล้วกูจะแล้วกูจะทำไงวะเนี่ย เออเออเออจะเออจะเออเชี่ยวิ่งกดกระโดดละอืม อืมเราต้องมีศิลปะในการต่อสู้อืม จะอ่ะ คิดว่าตัวเองเมฟเกินไปก็อย่างนี้แหละครับ ก็มาคนเราก็มีผิดพลาดกันได้นะกระโดดลงมาก็ตายนะ ถ้าเกิดเผลอพูดคำหยาบมากเกินไปก็ขอโทษนะครับ พอเดี๋ยวไปตามอารมณ์อะโมโห ร้อนจังเลยอะ ถ้าเกิดผมทำอะไรผิดคลิปนี้ก็อย่าว่าเลยครับก็ช่วยเขียนใต้ขอใต้ลิงก์เนี่ย ใต้โพสต์ ใต้คลิปผมด้วยนะครับว่าผมทำว่าผมควรปรับปรุงตรงไหนปรับปรุงยังไง เสียงตรงนี้ดังไปจากตรงนี้ก่อน สักมุมตรงนี้แล้วกันนะ แล้วผมจะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับจากสถานการณ์ดูจากทุกคนคงไม่ไหวกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ ดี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 เราก็ไปดูตรงที่มีซอมบี้ตรงนี้นะ เพื่อฉากจบฉากจบก็มีผู้รอดชีวิตอ่ะ เฮ้ยนี่เราจะเกิดขึ้นมาใหม่ทำไมเนี่ย อุตส่าห์กำลังจะปิดคลิป โอ้ยอืม ยังก็ช่วยไม่ได้อืม เอออืม ก็ช่วยไม่ได้อืม เก็บเก็บเก็บให้มันเก็บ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  แล้วเราก็ตายนะเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครชอบก็ไลค์ subscribe แล้วก็ช่วยเขียนคอมเมนต์ว่าผมควรปรับปรุงแก้ไขตรงไหนนะครับขอบคุณครับ